ท่านซัยยิดอะห์มัดอัลฮัสซันอะลัยฮิสสลามทายาทและทูตของอิหม่ามมะฮดี ได้กล่าวไว้ว่าบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อิรอดะตีฮิยะอิรอดะตุลลอฮิซุบฮานะฮูวะตะอาลา เจตนารมณ์ของข้าพเจ้า เจตนารมณ์ของข้าพเจ้าก็คือ เจตนารมณ์เดียวกับของอัลลอฮ์ มหาบริสุทธิ์แด่พระองค์ คือหมายความว่าท่านซัยยิดอะห์มัดอัลฮัสซันอะลัยฮิสสลามเป็นผู้ที่มารับใช้อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เจตนารมณ์ของ ของของท่านในการมาเผยแผ่ศาสนานั้นคือเจตนาของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาคือความประสงค์ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ท่านจึงสอนว่าดังนั้นชาวโลกจะต้องไม่ประสงค์สิ่งอื่น หมายถึงว่าบรรดาผู้ศรัทธาทั้งหลายที่อยู่ในแผ่นดินนี้ ต้องไม่มีความประสงค์ในสิ่งอื่นๆที่นอกเหนือไปจากสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาประสงค์ คือข้อนี้สำคัญมาก มนุษย์ผู้ศรัทธาต่ออัลลอฮ์ จำเป็นที่จะต้อง อามีจุดประสงค์เดียวกันกับ พระผู้สร้าง ไม่ใช่ว่า เชกหรือว่าแตกต่างหรือว่าทำให้ตรงกันข้ามกันกับความประสงค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในหน้าแผ่นดินของพระองค์ และมีหน้าที่ที่จะต้องทำให้แผ่นดินของพระองค์เต็มเปี่ยมไปด้วยความเที่ยงธรรม นี่คือเจตนาของอัลลอฮ์ ที่ต้องการให้ความให้แผ่นดินโลกนี้มีมนุษย์ที่ยุติธรรม เพราะฉะนั้นประการแรก บรรดาผู้ที่ศรัทธาต่ออัลลอฮ์ จำเป็นที่จะต้องให้ชีวิตของเขาวิถีชีวิตของเขานั้นเข้มข้นไปด้วยการ สร้างความเที่ยงธรรมให้เกิดขึ้นกับตัวเอง ให้ความให้ตนเองเป็นผู้ที่มีความเที่ยงธรรมเป็นผู้ที่มีความยุติธรรมต่อผู้อื่น นี่คือการรอคอย อิหม่ามมะฮดี การรอคอยอิหม่ามมะฮดีที่แท้จริงเนื่องจากอิหม่ามมะฮดีเป็นผู้ที่จะมาสถาปนาความเที่ยงธรรมให้เกิดขึ้นกับโลกมนุษย์ เพราะฉะนั้นจำเป็นแก่ผู้ที่รักอิหม่ามมะฮดี รอคอยอิหม่ามมะฮดีจำเป็นจะต้องสถาปนาตัวเองให้เป็นผู้ที่รัก และรู้จักความบริสุทธิ์ยุติธรรม จำเป็นจะต้องสร้างความเที่ยงธรรมให้เกิดขึ้นกับตัวเอง เสียก่อนเป็นอันดับแรก ถ้าบรรดาผู้ศรัทธาทั้งหลาย เข้าใจความเที่ยงธรรม เขาก็จะได้ จะได้ชื่อว่าเป็นผู้ที่รอคอยอิหม่ามมะฮ์ดีทำตัวของตัวเองให้เป็นผู้เที่ยงธรรม ให้เป็นผู้ยุติธรรม นั่นแหละคือผู้ที่รอคอยอิหม่ามมะฮ์ดีอัจลัลลอฮุตะอาลาฟะรยะฮุชชะรีฟ
بالوصية والعلم والراية ينعرف مهدينا مو.